สวัสดีค่ะ อันนี้กะ ของมาถึงแต่หมออันนะคะหนูไปงานนะคะ หนูก็กลับมาก็มาหาลังนะ เห็นรถเคอรี่โทรมาว่า มีพัสดุ ค่ะ ก็เลยว่าฝากไว้กับบ้านยายนะคะ ก็เลย มาจากไหนเอ่ย แม่มาเห็น <laughs> ค่ะ ก็คิดว่าเป็นของแม่พาดแพรนะคะ เมื่อคืนก็เลยไม่ได้เปิดค่ะ เปิดเมื่อเช้านี้นะคะ ก็ขอบคุณแม่พาดแพรนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะได้เอาไปวัดให้แม่พาดนำเด้อ ค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งกันกินนำ แบ่งให้แม่แบม อันนี้ <coughs> จากกิโล ประมาณห้ากิโลนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาไปวัดให้แม่พาดแพรเด้อ ค่ะสาธุบุญกับแม่พาดแพรขอให้แม่พาดแพรสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนตลอดปีตลอดไปนะคะ แม่พาด ค่ะ คิดสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนา สาธุ เดี๋ยวแบ่งไปให้ยายกบนำ เดี๋ยวแบ่งให้ยายกบจากหกหน่วย เอาหน่วยสุกๆให้ละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาไปวะ ชี้หน่วย พระจากองค์ นี่แบ่งให้ยายกลมเนอะค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้ยายกลม มันนี่ก็เด็ดเด็ดกินไหมกินแม่มังหุ่งนะ ค่ะ อันนี้จะเป็นกล้วยสุกเขียวของแม่นงเยานะคะ เครือวีหนึ่งมันสิมียี่สิบสี่หน่วย ยี่สิบห้าหน่วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สิได้เอาไปวัดน้ำกัน มันกำลังสุกค่ะนี่ แต่หมอบอกมันไม่สุก มันไม่สุกกล้วย มันสุกเขียว ตอนเช้าจะขาย ไก่ย่าง บ้านนวินะ ปิ้งปิ้งย่างย่าง ก็ อร่อย เอา แม่ผัดแพรเอามาให้ กินกับข้าว กินกับข้าวไม่กินกับข้าวก็แล้วแต่ แล้วแต่ยายจะกิน
อืม ติดใครแล้วลามเลยลาม
ไปไหนก็วิ่งตามเลยนะนี่สองตัวนี่ก็ไปกลับบ้าน เดี๋ยวได้ออกสวนกัน แดดเปี้ยงเปี้ยงมานี่มาเบิ่งบ้านทาง แดดแฮงอย่าหยอกกัน กลับบ้าน อย่าเดิน แดดแรงแรงวันนี้ดีนะยังมีลมถ้าบ่มีลมตายเลย ค่ะ เบิ่งสมุนหนูเนี่ย โอ้ยไอ้บิ๊กเป็นยังบิ๊ก ค่ะกราบขอบพระคุณแม่พาดแพร่เนอะสำหรับของกินต่างๆนานานะคะขอให้แม่พาดแพร่มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนาไม่เจ็บไม่จนตลอดปีตลอดไปนะคะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ